สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate ใน Black Desert Online เนาะอย่างที่ทุกคนรู้นะครับวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมามีงานเลี้ยงไฮเดลซึ่งบอกเลยว่ารายละเอียดเยอะมากๆเลยครับถ้าใครได้ติดตามกันในงานก็จะเห็นว่าเขาพูดกันหลายเรื่องมากแล้วก็ใช้เวลาไปเยอะมากเลยทีเนี้ยตอนเนี้ยการสรุปของเขาก็จะมีสรุปมาอยู่ สาม อันหลักๆนะครับก็คือกิจกรรม สอง อันเป็นการสร้างตัวละครซีซั่นกับการสร้างตัวละครอาชีพใหม่คอร์แซร์เนาะอย่างที่รู้กันนะครับมีการเปิดตัวคอร์แซร์ด้วยใครยังไม่ได้ดูก็ไปกดลิงก์ใน description ได้นะครับน่าจะดูกันหมดแล้วแหละเอาจริงๆนะ skill นางสวยมากนะครับพลาดไม่ได้เลยแล้วก็มี จี เอ็ม Note นะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันก็คือเครื่องประดับระดับเบญจะนะครับคือเขาจะแจกพูดง่ายๆแต่ว่าการที่จะแจกเนี่ยมันไม่ได้แจกเปล่านะครับไม่ได้แจกแบบเบญจะมาเลยนะคือแจกเป็นยังไม่บวกมาก่อนแล้วเราก็ต้องไปทำตามกิจกรรมเป็นลำดับขั้นไปนะครับเพื่อหาของแล้วก็เอามาบวกจนมันขั้น V นั่นเองแต่ว่าไอการบวกเนี่ยมันจะติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราไม่ต้องลุ้นดวงไม่ต้องใช้ stack ด้วยแต่ว่าเงื่อนไขมันก็จะมีอยู่เหมือนกันก็คือเราจะขายไม่ได้นั่นเองนะโอเคเรามาเริ่มที่อันแรกนะครับสร้างตัวละครอาชีพใหม่คอร์แซร์อันนี้เนี่ยทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วการสร้างตัวละครอาชีพใหม่นะครับถ้าสร้างล่วงหน้าก็จะได้ของแจกอยู่แล้วนะครับเหมือนตอนเซจมาเหมือนตอนโนวามาอันนี้ก็คอร์แซร์มาก็ได้เหมือนกันนะครับระยะเวลากิจกรรมอันนี้จะนานหน่อยนะคือตั้งแต่ยี่สิบสามมิถุนาแล้วก็ยาวจนถึงยี่สิบแปดกรกฎาคมเลยก็คือเดือนหน้าเลยนะครับทีนี้เราก็จะได้รับสองอย่างก็คือเรือคณะละครชวนฝันหนึ่งอันอันนี้น่าจะเอาไปวางในบ้านนะครับแล้วก็ปลายหางแห่งเกลียวคลื่นอันนี้น่าจะเป็นของตกแต่งคอร์แซร์เนาะเป็นแฟชั่นนะครับการสร้างในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลในแต่ละวันที่ไม่เหมือนกันนะครับมีตารางมาให้ดูตามนี้เลยนะครับถ้าเราสร้าง ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า เราจะได้รับของในวันที่ยี่สิบเก้าเนาะแล้วก็ถ้าเราสร้าง ยี่สิบเก้าถึงเจ็ดกรกฎาคมเราก็จะได้วันที่เจ็ดนะครับประมาณนี้ไล่ยาวไปจนถึงยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมถึงยี่สิบแปดกรกฎาคมเราจะได้ของในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนะครับทีนี้วิธีสร้างตัวละครผมว่า <laughs> คงไม่ต้องสอนกันแล้วนะครับก็คือล็อกอินเข้ามานะครับแล้วก็กดสร้างตัวละครแค่นั้นเองเนาะทีเนี้ยมันจะมีอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือถ้าเราสร้างตัวละครภายในระยะเวลานะครับยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้าเนี่ยมันมีสุ่มมอบของรางวัลด้วยนะครับเป็นเซตสินค้าไฮเดลสุดพิเศษให้กับคนที่สร้างคอแซล่วงหน้าเนาะเออตามนี้เลยสงสัยว่าแจกไม่หมดนะครับ <laughs> เอามาแจกเพิ่มอันนี้สุ่มจำนวนสามสิบท่านนะครับโอเคถ้าดวงดีก็ได้กันไปเนาะส่วนต่อมาก็คือสร้างตัวละครซีซั่นฤดูร้อนนะครับอันแสนสดชื่นล่วงหน้านั่นเองคล้ายตอนโนวามานะครับสร้างตั้งแต่ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้ามิถุนายนเนาะเพราะว่าวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยเขายืนยันแล้วว่าเซิร์ฟซีซั่นจะมานะครับมาพร้อมกับคอแซเลยรายละเอียดก็ไม่ยากครับคือเราก็เข้ามาหน้าสร้างตัวละครนั่นแหละแต่ว่าตอนสร้างเนี่ยเราจะต้องติ๊กให้ตัวละครคอแซเนี่ยเป็นตัวละครซีซั่นทีเนี้ยมันก็จะนับว่าเป็นตัวละครซีซั่นและพอเรากดสร้างเสร็จนะครับมันก็จะได้ของตามนี้เลยนะครับกล่องระยิบระยับชากาทูกล่องกาชานั่นเอง แบบต่อสู้แล้วก็แบบชีวิตหนึ่งอันนะแล้วก็มีแผนที่สมบัติเวเรียให้ด้วยนะครับเอาไปดำเนิน quest พิเศษได้เนาะของพวกนี้ก็จะได้ในวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนเนาะหลังเปิดเซิร์ฟเวอร์มานะครับโอเคแล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเครื่องประดับระดับเบญจะสักอันก็ใช้ได้อยู่นะอันนี้เนี่ยหลายคนน่าจะอยากรู้รายละเอียดมากที่สุดแล้วนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือถ้าเราเชื่อมต่อเกมตั้งแต่ยี่สิบมิถุนายนจนถึงสี่สิงหาคมนะครับมีเวลาค่อนข้างนานเลยนะรางวัลสำเร็จก็จะเป็นหางดวงจันทร์มอดไหม้หนึ่งอันนะครับถามว่าเอ้ยมันทำอะไรได้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะหางดวงจันทร์มอดไหม้ที่ได้รับมาเนี่ยเขาบอกว่าเราเอาไปแลกเปลี่ยนไอเทมดังต่อไปนี้ได้ที่ เอ็น พี ซี เจ ที น่านะครับอยู่ในแต่ละเมืองตามนี้เลยนะครับมีบอก position ด้วยอ่ะดูเอานะสังเกตว่าก็อยู่แถวๆคอกม้านั่นแหละครับเอออารมณ์แบบภูคาอะไรพวกนั้น <laughs> ลองไปเดินเดินดูน่าจะหาเจอไม่ยากเนาะแต่ละเมืองนะโอเคเลื่อนลงมาต่อนะครับเขาบอกว่าถ้าเราเอาหางดวงจันทร์มอดไหม้หนึ่งอันมาแลกจะได้เป็นหินดำแสงจันทร์มอดไหม้ยี่สิบแปดอันนั่นเองอันนี้เนี่ยแลกเปลี่ยนได้ตั้งแต่ยี่สิบสามมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับเพราะว่าถ้าคนที่ on เนี่ยมันจะได้ตั้งแต่ยี่สิบมิถุนาละแล้วเราจะเอาหินดำแสงจันทร์มอดไหม้ไปทำอะไร เราก็ต้องมาดูกันต่อนะครับในขั้นตอนแรกนะครับเราต้องรับ quest ด้านล่างนี้กับผู้ดำก่อนนะเป็น quest แนะนำนะครับชื่อว่าเสียงเรียกร้องขอความช่วยเหลือให้เราเนี่ยไปคุยกับ เอ็น พี ซี เจ ที น่านะครับเราก็จะได้ค่าคอนสองร้อยพอคุยเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้อีก quest หนึ่งเข้ามาก็คือข้อเสนอซื้อขายจากกิลโอมูลครับอันนี้เนี่ยให้เราสนทนากับ เอ็น พี ซี เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราเลือกหนึ่งอย่างเลยต่างหูนาคนะครับหนึ่งอันต่างหูทุนกราดหนึ่งอันแล้วก็แหวนพิทักษ์จันเซียวหนึ่งอันนะครับเรามาเทียบกันเองในตลาดซื้อขายรวมได้เลยเนาะว่าใครอยากได้อะไรเทียบกันที่ V เลยก็ได้จะได้เห็น stat ว่ามันต่างกันแค่ไหนเนาะทีนี้อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่เริ่มนะครับคือเครื่องประดับที่เราได้รับจากรางวัลสำเร็จ quest เนี่ยมันจะไม่สามารถลงทะเบียนในตลาดซื้อขายได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือถ้าเราเลือกไปแล้วอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วเพราะฉะนั้นเลือกให้ดีก่อนจะกดรับมานะแล้วก็อย่างที่ผมบอกเหมือนกันก็คือเครื่องประดับอันนี้นะครับเรารับมาเนี่ยมันจะเป็นบวกศูนย์ไว้ก่อนนะยังไม่ได้บวกห้าเลยนะครับเราจะต้องเอามาบวกต่อเพื่อให้มันเป็นเบญจนั่นเองขั้นตอนทำยังไงบ้างนะครับเขาบอกว่าการจะเสริมประสิทธิภาพเครื่องประดับให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็จะมีวิธีดังนี้เลยคือเราเนี่ยต้องมีหินดำแสงจันทร์มอดไหม้แล้วก็เต้นรำนะครับถ้าเอาไอ้สองอย่างนี้มาบวกประดับที่เรารับมานะเมื่อเสริมประสิทธิภาพเนี่ยมันจะติดแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับความทนทานก็จะไม่ลดลงด้วยนะเออคือถ้าสังเกตกันเนี่ยเวลา Force Enhance ปกติมันจะลดความทนทานนะครับแต่ว่าประดับอันเนี้ยไม่ลดนะครับแล้วก็ไม่ส่งผลต่อ stack ที่มีอยู่แล้วนะโอเคไหมมันก็จะมีตารางบอกด้วยว่าแต่ละขั้นเนี่ยใช้อะไรเท่าไหร่นะในขั้นบวกศูนย์ขึ้นหนึ่งจนถึงขึ้นจัตวาเนี่ยครับมันจะใช้หินดำแสงจันทร์มอดไหม้ซึ่งก็คือสิ่งที่เราได้มาเมื่อกี้ยี่สิบแปดอันใช่ไหมจำนวนที่ต้องการก็มีบอกมาด้วยนะครับเออคือบวกขึ้นหนึ่งใช้ห้าอันบวกขึ้นสองใช้สิบห้าอันบวกขึ้นสามใช้ยี่สิบอันแล้วก็บวกขึ้นสี่ใช้สามสิบอันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ยี่สิบแปดอันเมื่อกี้ที่เราได้เนี่ยเราจะได้แค่บวกถึงขั้นสองเนาะเพราะว่าใช้ไปยี่สิบก็เหลือแค่แปดนะครับต้องหาเพิ่มต่อทีนี้ไอ้จัตวาถึงเบญจะเราจะต้องใช้หินดำแสงจันทร์เต้นรำหนึ่งอันนะครับเขียนมาหนึ่งอันแบบนี้บอกเลยว่า มันทำยากแน่ๆนะครับก็รอดูกันต่อไปนะเพราะว่าเขาบอกว่าวิธีการรับหินดำแสงจันทร์มอดไหม้แล้วก็หินดำแสงจันทร์เต้นรำเนี่ยจะบอกในภายหลังนะครับตอนนี้เรายังไม่รู้เงื่อนไขนะแต่ถึงเราจะไม่รู้เงื่อนไขนะครับเขาก็มีการเปิด quest มาให้ดูแล้วว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับคือเราเนี่ยจะรับผงหินดำแสงจันทร์มอดไหม้ได้จากคอนเทนต์ชีวิตแล้วก็คอนเทนต์ล่ามีอยู่สองแบบให้เลือกนะคือเราเนี่ยจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับถ้าเป็นคอนเทนต์ชีวิตเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เราไปรับ quest ได้ที่ เอ็ม เอ ซี เจ ที น่านะครับตัวเดิมเลยเนาะสามารถดำเนินได้ตระกูลละหนึ่งครั้งต่อวันเท่านั้นการเลือกทำ quest ในคอนเทนต์ชีวิตเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง quest นะครับแต่ให้เราเนี่ยเลือกเพียงแค่หนึ่ง quest เท่านั้นทำได้แค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับคือถ้าเราทำเสร็จ quest หนึ่งเนี่ย quest อื่นทำไม่ได้แล้วเลือกได้หนึ่ง quest เท่านั้นนะขอย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงนะครับหินดำแสงจันทร์มอดไหม้ใช่ไหมที่ต้องใช้บวกทีเนี้ย quest นะครับเขาบอกว่าได้ผงหินดำแสงจันทร์มอดไหม้แปลว่ามันคงจะต้องเก็บถึงจำนวนหนึ่งนะมันถึงจะเอาไปผสมเป็นหินดำแสงจันทร์มอดไหม้เพื่อเอาไปบวกประดับต่อได้เออจะกี่อันก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับตอนนี้เขายังไม่บอกเนาะอ่ะทีนี้ลองให้ดูคอนเทนต์ชีวิตคร่าวๆนะครับว่ามี quest ประมาณไหนบ้างก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับมีให้ตกปลากระพงแสมนะครับอันนี้ตกมาหนึ่งตัวเท่านั้นได้ผงหินดำแสงจันทร์มอดไหม้หนึ่งอันก็จะมี quest ตกปลาคาบหนังด้วยนะครับได้หนึ่งอันเหมือนกันมีจับม้าป่ามาส่งก็ได้นะครับหนึ่งอันหรือว่าถ้าอยากทำอย่างอื่นนะครับไปทำครีมก็ได้ทำชีสหรือว่าเอาขวดที่เต็มไปด้วยแม่น้ำมาส่งนะครับแต่อันนี้มันจะจำนวนค่อนข้างเยอะหน่อยนะก็ลองพิจารณากันเองแล้วกันว่าเออเราสะดวกทำอันไหนนะครับทุก quest ในคอนเทนต์ชีวิตเนี่ยจะได้ผงหินดำแสงจันทร์มอดไหม้หนึ่งอันเท่ากันหมดนะครับโอเคลงมาต่อกันที่คอนเทนต์ล่าเนาะ ส่วนของคอนเทนต์ล่าเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ quest นะครับเลือกได้แล้วก็ทำในปาร์ตี้เดียวกันก็ได้คล้ายๆกับ quest season เลยอ่ะส่วนของคอนเทนต์ล่าเนี่ยมันจะได้ผงหินดำแสงจันทร์มอดไหม้เนี่ยสองอันนะครับมากกว่าคอนเทนต์ชีวิตเนาะ quest เป็นยังไงนะครับก็จะไปตีมอนนี่แหละการล่าก็คือการล่ามอนนะครับมีอาร์คมานะครับอันนี้ตี สองพัน ตัวเยอะอยู่นะฮิสเตรียนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้ำบาซิลิสนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย มีคาดรี สองพัน มีทัพทาเซนทอร์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย มีบาชิม สองพันห้าร้อย นะครับมีรังวรากรนะครับ สองพัน ตัวมีกาฮาร์ด สองพัน นะครับวิหารพระจันทร์เสี้ยว สองพัน มีนากาทะเลทราย สองพัน อันนี้ก็ง่ายหน่อยทิเทียม สองพัน อันนี้ก็ง่ายนะครับมีเหมืองแร่กำมะถันอันนี้ สองพัน เหมือนกันคุกฟิลาคูนะครับ สองพัน ป่าโพลี สองพัน อันนี้โอ้โหบอกเลยว่าของชอบ <laughs> เออประมาณนี้ที่เหลือก็ลองไปอ่านดูกันได้นะครับลองเลือกว่าเออปกติเราฟาร์มที่ไหนแล้วก็รับ quest ที่นั่นแล้วกันจะได้ฟาร์มไปด้วยแล้วก็ได้ quest ไปด้วยเลยนะครับอ่ะทีเนี้ยอย่างที่ผมบอกนะครับเขามีดอกจันตัวใหญ่ๆไว้ให้นะครับสามารถดำเนิน quest จัดหาวัสดุที่ไม่เพียงพอหรือว่ามันคือ quest ของคอนเทนต์ชีวิตเนาะหรือคำขอกวาดล้างจากกิลโอมูลอันนี้ก็คือคอนเทนต์ล่านะครับได้เพียงอันเดียวต่อหนึ่งวันเท่านั้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราจะต้องเลือกว่าเอ้ยเราจะรับ quest เป็นคอนเทนต์ล่าหรือเราจะรับ quest เป็นคอนเทนต์ชีวิตดีมันทำได้แค่หนึ่ง quest ต่อหนึ่งวันนะครับถ้าเราเลือกทำคอนเทนต์ชีวิตเราก็จะได้ผงเนี่ยหนึ่งอันต่อวัน ถ้าเราทำเป็นคอนเทนต์ล่าเราก็จะได้ สอง อันต่อวันนะครับ ประมาณนั้นเนาะ quest พวกนี้ก็จะเปิดให้ทำได้ตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ หลังปิดเซิร์ฟเวอร์นะ แล้วเขาก็มีสรุปปิดท้ายนะครับว่าเออเครื่องประดับเบญจะทำยังไงใน ห้า บรรทัดนะครับ ตามนี้เลยโดย ซี เอ็ม มินจี เนาะซึ่งใน quest ล่าแล้วก็ quest รวบรวมรายวันนะครับอย่างสม่ำเสมอเพื่อรวบรวมผงนะครับและเอาผงเนี่ยมาผลิตหินดำแสงจันทร์มอดไหม้แล้วก็หินดำเต้นรำด้วยวัตถุดิบเฉพาะที่ตั้งใจรวบรวมมาเนาะแต่ว่าเรายังไม่รู้นะครับว่าต้องใช้กี่อันนะครับขั้นสามก็คือเราก็บวกไปเรื่อยๆมันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วขั้นสี่ก็คือได้เครื่องประดับระดับเบญจะไปเลยนะข้อห้าก็ bye bye นะครับหมดแล้ว แต่เท่าที่ผมฟังฟังในงานเลี้ยงไฮเดลมาเนี่ยมันน่าจะใช้เวลาเป็นเดือนอยู่นะครับ เออเขาพูดอยู่ว่ามันใช้เวลาหลายวันอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะไม่ลำบากขนาดนั้นคือเราเน้นว่าเราทำวันละรอบก็พอคือเราไม่ต้องไปโหมฟาร์มในวันเดียวเออประมาณนั้นนะครับแค่ต้องสม่ำเสมอเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สั้นๆประมาณนี้ครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมน่าจะทำคลิปไฮไลท์เอาตัดส่วนของงานเลี้ยงไฮเดลต่างๆมาพูดถึงกันว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจที่เขาพูดออกมาบ้างนะครับจริงๆเนี่ยมีอีกหลายอย่างเลยที่เขาไม่ได้เอาลงประกาศเนาะแต่ว่าไอ้พวก keyword talk เนี่ยผมว่าเดี๋ยวเขาน่าจะสรุปมาให้ทีหลังนะครับยังไงก็รอกันอีกทีเดี๋ยวผมอาจจะสรุปแยกให้อีกด้วยนะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับไว้เจอกันใครมีอะไรคอมเมนต์ไม่ได้นะครับยังไงเซิร์ฟซีซั่นนี้ผมกลับมาเล่นอีกแน่นอน น่าจะได้ stream กันยาวๆนะครับทำคลิปคิดว่า basic คงไปดูคลิปซีซั่นเก่าได้เนาะขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เลยนะครับทุก subscribe ด้วยเนาะทุกยอดวิวด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับไว้เจอกัน แล้วอย่าลืมติดตามกันนะ
Sharon, Dabal, Ami.